สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเสาวลักษณ์ นันชัยบัว ครูโรงเรียนอนุบาลแม่สวย ขอนำเสนอนวัตกรรมเรื่อง การจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะประดิษฐ์ ด้วยวัสดุที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลแม่สวย ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากผลการประเมินพัฒนาการเด็กในปีที่ผ่านมา พบว่าพัฒนาการด้านร่างกายมีผลการประเมินต่ำกว่าด้านอื่นๆ คือร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกเจ็ด โดยเฉพาะความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็ก และจากการสังเกตพฤติกรรม การปฏิบัติกิจกรรม เด็กใช้วัสดุอุปกรณ์ยังไม่มั่นคง และไม่ประสานสัมพันธ์กัน ผู้ศึกษาจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กของเด็ก โดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะประดิษฐ์ ด้วยวัสดุที่หลากหลาย และมีความเชื่อว่าวิธีการจัดกิจกรรมดังกล่าว จะเป็นวิธีการที่ส่งเสริมให้เด็กมีความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กได้ดีขึ้น วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาผลการพัฒนา ความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะประดิษฐ์ ด้วยวัสดุที่หลากหลาย สอง เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กของเด็กปฐมวัย ก่อนและหลังการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะประดิษฐ์ ด้วยวัสดุที่หลากหลาย การกำหนดประชากร ประชากรที่ใช้ในการศึกษาคือ เด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จำนวน สี่สิบแปด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลแม่สวย กลุ่มตัวอย่างคือ เด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลแม่สวย จำนวน ยี่สิบสี่ คน ซึ่งได้มาโดยการสุ่มอย่างง่าย โดยใช้ห้องเรียนเป็นหน่วยสุ่ม ระยะเวลาในการทดลอง ผู้ศึกษาได้ดำเนินการศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใช้เวลาในการทดลองทั้งหมด สิบ สัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม วัน ได้แก่ วันจันทร์ วันอังคาร และวันพุธ วันละ สามสิบ นาที ในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์ วิธีดำเนินการ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรการจัดการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ และการพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กของเด็กปฐมวัย สอง ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ และการพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กของเด็กปฐมวัย สาม สร้างเครื่องมือในการทดลอง ได้แก่ หนึ่ง คู่มือการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะประดิษฐ์ ด้วยวัสดุที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กของเด็กปฐมวัย จำนวน สามสิบ กิจกรรม สอง แผนการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะประดิษฐ์ ด้วยวัสดุที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กของเด็กปฐมวัย จำนวน สามสิบ แผน ซึ่งในแผนการจัดกิจกรรมได้สอดแทรกกิจกรรม Finger Play ในขั้นนำทุกแผน โดยกำหนดเป็นหน่วยละหนึ่งกิจกรรม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการทดลอง สาม แบบประเมินความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็กของเด็กปฐมวัย เป็นแบบประเมินเชิงปฏิบัติการ โดยยึดรูปแบบการสร้างของคำวังสมสุวรรณ สี่ นำเครื่องมือที่สร้างไว้ให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวนห้าท่าน ได้ตรวจสอบดูความเหมาะสม และสอดคล้องกับหลักสูตร ห้า นำเครื่องมือไปทดลองใช้กับเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งจุดสอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนอนุบาลแม่สวย จำนวน ยี่สิบห้า คน ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง ก่อนนำไปใช้จริงกับกลุ่มตัวอย่าง หก นำเครื่องมือไปทดลองใช้จริงกับกลุ่มตัวอย่าง ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลการทดลอง หลังการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะประดิษฐ์ ด้วยวัสดุที่หลากหลาย เด็กมีความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็ก สูงกว่าก่อนการจัดกิจกรรม คือ ก่อนจัดกิจกรรมมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบหกจุดสามแปด หลังการจัดกิจกรรมมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ซึ่งเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ ขณะนี้ผู้ศึกษาได้ดำเนินการอยู่ในช่วงระหว่างการเผยแพร่นวัตกรรม และดิฉันขอจบการนำเสนอนวัตกรรมไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ